เจ้าของกิจการคือคนที่หางานให้ตัวเองทำครับ คือตอนนี้ตี 2เนาะ แล้วเพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าเออว่ะเราขยันตลอดเลยเนาะเรา หางานให้ตัวเองทำตลอดเวลาเลยเนี่ยดึกดื่นไม่นอนนะเดี๋ยวก็ตื่นเช้าอีก แล้วเราทำอย่างนี้ตั้งแต่ตอนที่เราไม่มีเงินนะครับจนเรามีเงินซื้อบ้านได้ เงินสดด้วยนะ แล้วเพิ่งมานึกว่าเออจริงๆมันเป็นนิสัยเลยนะที่เราทำมาจน ไม่รู้ตัวก็คือความขยันนี่แหละ นะครับคือการที่เราจะรวยได้นะผมแชร์อย่างนี้ เราต้องมีนิสัยขยันก่อน แล้วขยันในเครื่องมือที่ถูกต้องโอเคไหมไม่ใช่ขยันในอะไรก็ได้แล้วเราจะรวยนะเครื่องมือต้องถูกต้อง นะครับทีนี้เราต้องมีนิสัยขยันก่อน เราถึงจะรวย นะครับ ประเด็นก็คือว่าถ้าเรา ต้องการรวยก่อนแล้วเราค่อยขยันนะครับผมว่ามันเป็น mindset ของลูกจ้าง mindset ลูกจ้างคือได้เงินก่อนเราถึงจะทำงานเพิ่มขึ้นได้เงินก่อนแล้วถึงจะทำงานเพิ่มขึ้นนะคือจริงๆไม่ใช่ลูกจ้างหรอกเรียกว่าไงเดี๋ยว คือต่อให้คุณเป็นลูกจ้างอ่ะ แล้วคุณมี mindset เจ้าของธุรกิจอ่ะคุณจะเป็นลูกจ้างที่ เลื่อนขั้นไว จะเป็นลูกจ้างที่ทำงานโปรโมทไวมากเพราะคุณจะเป็นคนที่ทำเกินหน้าที่แล้วคุณจะหางานมาทำแต่ในโลกของธุรกิจเนี่ย ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะครับคุณต้องหางานให้ตัวเองทำตลอดเวลา ถ้าคุณอยากโตเร็วอยากรวยเร็วนะครับ ผมบอกเลยนะ คุณต้องทำงานตื่นยันดึกแบบเนี้ยเนี่ยตี 2เนี่ยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ตื่นอีก 8 โมงเช้าแล้วก็ทำงานแบบเนี้ยวนไปเรื่อยๆ นะครับ คือถามว่าเราพักได้ไหมพักได้ครับแต่ว่าบางครั้งการทำงานหนักของเรามันกลายเป็น นิสัยไปแล้วเนี่ยยังทำงานอยู่เลยนะ ยังทำงานอยู่เลยนะครับอาบน้ำเสร็จแล้วมาร์กหน้า skincare เรียบร้อยแล้วนะไปดู skincare ที่ผมใช้ได้หน้าเนียนไหมนี่หน้าสดเลย หน้าเนียนไหม นะครับ ก็ไปดูได้นะใครอยากปรึกษา skincare ก็ไปดูตัวคลิปที่ผมทำไว้เนาะนะครับหาไม่เจอก็เลื่อนๆลงหน่อยนะมันจะอยู่ในหมวดเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ หรือใครอยากปรึกษา skincare ก็ทักมาแล้วกันนะแต่คลิปนี้ก็จะมาแชร์ว่า จริงๆเนี่ย เจ้าของธุรกิจคือคนที่หางานมาทำนะไม่ใช่คนที่นั่งรองาน นะครับ แล้วถ้าเกิดคุณอยากประสบความสำเร็จหรือคุณอยาก ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับ อย่าขี้เกียจนะครับอย่าขี้เกียจนะครับ อย่าให้ตัวเองเนี่ย รู้สึกเสียใจอย่าให้ตัวเองในอีก10 ปีข้างหน้า มาเสียใจว่า ตัวกูในวันนี้นะผมชอบพูดกับตัวเองนะเรานึกถึงใน10 ปีข้างหน้าดิย้อนกลับมามันจะเสียใจไหมว่าตัวกูในวันนี้ขี้เกียจชิบหายเลย แต่ถ้าเกิดตัวกูในวันนี้มันขยันมากๆเลยนะตัวเองในอีก10 ปีข้างหน้าต้องโคตรพอใจ ถ้ามีลูกอ่ะลูกต้องโคตรพอใจในตัวพ่อที่ขยัน จนชีวิตลูกดีขนาดเนี้ย หรือครอบครัวเราจะพอใจจะ happy ขนาดไหนที่เราขยันจนชีวิตครอบครัวเราดีขนาดเนี้ย นึกออกไหมครับ ฉะนั้นแต่ประเด็นของคลิปนี้คือคุณต้องหางานให้ตัวเองทำถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของกิจการคุณกำลังเริ่มทำธุรกิจอะไรสักอย่าง คุณต้อง ขยันหางานให้ตัวเองทำนะคุณต้องรันงานในหัวตลอดเวลานะคุณต้องมีที่จดนะเนี่ยที่โน้ตเนี่ยผมมีที่โน้ตรอบตัวนะนี่หนังสือตรงนี้ iPad นะไว้จด นะกระดาษ A4 เนี่ยมี A4 แยกด้วยตั้งไว้ อีกกองข้างๆเนี่ย A4 เนี่ย A4 นะแล้วก็มีหนังสือให้อ่านเนี่ยหนังสือเต็มหลังผมเลยคือเราพยายามหาความรู้พยายาม active ตลอดนะครับฉะนั้น ใครที่กำลังเริ่มต้นธุรกิจหรือ กำลังเรียนรู้ธุรกิจหรือมีแผนจะศึกษาธุรกิจก็ผมเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็บอกก็ผมก็มีคลาสเกี่ยวกับการสอนทำธุรกิจฟรีเนาะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับ skincare นะครับ nutrition นะอาหารเสริมอาหาร skincare อาหารเสริมแล้วก็ consumer เนาะอุปโภคบริโภคนะครับ ใครอยากมาเรียนคลาสนี้ก็ทักด้านล่างเนาะ นะครับก็ยินดีแชร์ให้ฟังนะครับเพราะว่าผมก็ได้รับการสอนมาฟรี นะครับคือได้รับการสอนฟรีเพราะว่าผมกล้าผมเล่าประจำนะว่าผมกล้าเข้าไปถามคนที่เขาประสบความสำเร็จกล้าเข้าไปถามคนที่มีรายได้เดือนละล้านเดือนละ5ล้าน แล้วเขาก็ตอบผมแบบ เต็มใจสอนนะคือถ้าเกิดคุณกล้าถามคุณก็ได้คำตอบนะครับซึ่งพอผมได้รับความรู้ระดับคนที่รายได้เดือนละ5ล้านเข้ามาใส่หัวเนี่ย ธุรกิจผมไปไวมากนะครับผมก็ทำช่องนี้มาเพื่ออยากจะแชร์เนาะแล้วก็อาจจะมีเกี่ยวกับ Product ของผมบ้างแทรกๆอยู่ในช่องเนาะ นะครับก็ช่องนี้ก็เป็นทั้ง mindset วิธีการทำธุรกิจแล้วก็ Product ด้วยนะครับทุกหมวดนะผมจะค่อยๆลงมาเนาะคือ Product ผมเนี่ยประมาณ200กว่าตัว นะครับ จะพยายามลงคือแค่ลงทีละตัวก็คลิปไม่ทันละแล้วจะลง detail แต่ละตัวอีกนะครับ เนาะโอเคนะก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากคลิปนี้ครับสวัสดีครับ